ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วัชระจวกยับวิษณุกลืนน้ำลายตัวเองนะครับปิดประตูทางการเมืองก็ต้องบอกก่อนนะครับตามข่าวที่ออกมานะครับว่านะครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยไปพบคุณวิษณุแล้วเชิญมาเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่ถกเถียงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับของคนหลายๆกลุ่มและนะครับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ถึงตัวคุณวิษณุเองนะครับเพราะว่าคุณวิษณุเคยประกาศว่าจะปิดประตูทางการเมืองและไม่ต้อนรับแต่ล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าจะเข้ามารับตำแหน่งหรือเปล่านะครับ28 พฤษภาคม 2567 นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไปหานายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่บ้านพักแล้วแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสคร.พร้อมเตรียมห้องทำงานที่ทำเนียบนะครับโดยนายวิษณุเครืองามจะเข้ามารายงานตัวในเร็วๆนี้นั้นนายเศรษฐาไปพบนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาไปพบรัฐมนตรีตัวจริงสั่งการให้ไปมากฝ่าและนายวิษณุก็ต้องจำใจเปิดบ้านตามที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีขอมาเพราะนายวิษณุจัดการให้นายทักษิณทุกเรื่องตั้งแต่สมัยระบอบทักษิณเรืองอำนาจแล้วการที่นายทักษิณและครอบครัวชินวัตรได้เข้าไปทำบุญในวัดพระแก้วใช่ผลงานของนายวิษณุหรือไม่และการที่ทักษิณได้ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพในคืนวันที่ 23 สิงหาคม 2566 อ้างว่าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล 14 ชั้นตำรวจนั้นนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เข้าไปหานายทักษิณในเรือนจำคืนนั้นนายณัฐีทองปาดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษจะกล้าอนุญาตหรือไม่นายวิษณุเครืองามย่อมรู้อยู่แก่ใจเป็นอย่างดีว่าใครเป็นตัวการร่วมและต้นเหตุในการทำลายขบวนการยุติธรรมในยุคนี้นายวัชระยังกล่าวต่ออีกว่าต่อมานายวิษณุนะครับประกาศปิดประตูการเมืองว่ากลับไปเลี้ยงหลานใครจะมาชวนไปที่ไหนจะเปิดพุงให้ดูนะครับพร้อมยืนยันว่าการเมืองไม่มีอะไรทำถือว่าจบแล้วจะให้ผมไปสาบานที่ไหนนายวิษณุเปิดพุงให้เศรษฐาดูหรือ ไม่และเห็นไส้กี่ขดฉะนั้นการที่นายวิษณุผิดคำพูดทำให้นึกถึงนะครับคำเตือนของหนังตะลุงที่สั่งสอนผู้ชมเสมอว่าอันกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำหรือนายวิษณุไม่สามารถขัดใจนายทักษิณชินวัตรได้เหตุเพราะอยากจะนะครับฝากโคงโรคนิติให้วิษณุได้พิจารณาอนุศาสน์หนึ่งบทคือวาจาเหมือนงาช้างงาสารหรือนับเฮี้ยนหืนหดคืนคำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำฝืนคำเล่า หัวเต่ายาวหรือสั้นเร่ลิ้นทรชนนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับการวิเคราะห์นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณวัชระเพชรทองนะครับ อดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ ได้มีการพูดถึงคุณวิษณุและมีการถามว่าที่คุณวิษณุบอกว่าถ้ามีใครไปชวนเนี่ยจะเปิดพุงให้ดูนะครับสรุปแล้วคุณวิษณุเปิดพุงให้กับเศรษฐาทวีสินดูหรือยังครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ